ง่ายๆเลยคำถามสั้นมากว่าข้อไหนเขียนคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศผิด
ผิดนะฮะข้อไหนครับ
โอ้
แล้วก็สี่คำสั้นๆเลยคำแรกคือสีโอโรส
โอโรส
ข้อสองคืออัลตราไวโอเลต
ครับ
ข้อสามก็คือการเล่นไพ่ดัมมี่ ข้อสี่คือสตูลิ้นวัวค่ะ
ข้อไหนครับโอ้โห น่าสนใจมากข้อนี้อีกห้าวินาทีสุดท้ายครับต้องเลือกแล้ว ร้อยคะแนนแรกจะมีใครได้ไปหรือไม่ข้อไหนฮะ
สามค่ะ
สามครับทีมสีแดงได้ไป โอ้ ทีมสีเหลืองไป เอาร้อยคะแนนทิ้งไปเลยฮะเมื่อกี้
เอ่อเริ่มจากเวลาเขียนคำทับศัพท์เราต้องเขียนดูภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยค่อยถอดตัวอักษรมันเป็นภาษาไทย
ครับ
จุฬาภรณ์ ทำไมเลือกสามลูกดัมมี่ที่ถูกสะกดยังไง
อ่าก็ดอเด็กไม้หันอากาศมอม้ามอมาแล้วก็สระอีครับ
นี่เขียนอย่างนี้
ไม่มีไม้เอก
มีไหมเอกดัมมี่ใช่ไหมเขียนอย่างนี้ใช่ไหมลูก
อ่า
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้นะ
ดัมมีเงี้ยนะฮะดัมมี
อ่ะ โอ้ดัมมี่แล้วยอแซฟอะลูกตอนแรกที่หนูจะเลือกสามใช่ไหม
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าแบบนี้แหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็น อีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
ไพ่ตัวนี้อ่ะจริงๆฝรั่งเขียนยังไงพร้อมจะดูยังลูก พร้อมกันนะทางบ้านนะ
ครับ
เขียนอย่างนี้ค่ะ
ตัว R
รัมมี่
Rummy
ใช่ที่ถูกต้องเรียกว่าไพ่รัมมี่
อืม
ไม่ใช่ดัมมี่แต่ว่าเราอะผิดก็คือผิดกันทั้งประเทศค่ะพร้อมจะกันผิดค่ะ
อืม เพราะเราเรียกดัมมี่มา
อ๋อ Rummy Rummy
ตลอด
ใช่จริงๆมันต้องรัมมี่นะ
อืม
คำสุดท้ายเนี่ยที่ลูกยอแซฟอ่ะนะคะบอกว่าสตู
สตู ต้องมีวอแหวน
คำถามคือว่าตรงนี้ภาษาอังกฤษเขียนยังไงสตูเขียนแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์อดัม
ใช่ครับ
อาหารค่ะสตูลิ้นวัว
ใช่ใช่
แล้วทำไมไม่มีวอลแหวนกลันอ่ะ
ไม่มีค่ะคำนี้ไม่มีตาม
ก็คือเขาจะเอาสระอูมาแทน
ตามราชบัณฑิตมา ใช่ ใช่ใช่ค่ะโอเคก็เลยไม่มีเพราะงั้นเนี่ยคำ
E W เลย อ่า
อ๋อ
ตอบคือข้อสามค่ะ